โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นหาเรื่องละสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Driving Simulator ใช่แล้ววันนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรมากก็แค่ขับรถไปทั่วทั่วเมืองแค่นั้นเอง แปะ โอ้นั่นไงโดนอีกแล้วคือโอ้ยไอ้ไอ้นั่นไงชนนั่นกระเด็นไปเลยแกวะวันหลังนี่อย่าชนนั่นดิเมื่อกี้เห็นหรือเปล่านะครับคนดูไม่เห็นก็ไปย้อนดูนะครับอ้าเฮ้ยทำไมเกมนี้มันมีสิ่งดีกว่า คือเมื่อกี้มันมีแบบคนชนมาแถวๆนี้เนี่ยแต่ไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยมาชนเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตัวเมื่อกี้หรือเปล่านั่นนะแต่ก็ช่างมันเถอะครับไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกันแล้วดึงว้าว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 ไอ้จะบอกไอ้จะเป็นจะเป็นจะบอกไอ้จะวันจะเต็มเป็นเดวเป็นแบบจิมโบและวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับตึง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 ไปขึ้นขึ้นขึ้นแล้วเดี๋ยวคิดอะไรออกแล้วทำไมไม่ทำแบบนี้เลยเอ้ยเข้าไปในรถสิบักอะไรเนี่ยไปขับไปไปเออไปดีๆไม่ได้เลยไงโอเคมาถึงแล้วก็จะต้องกระโดดขึ้นเดยเดยโอ้ยโอ้ my god โอ้บไดีบอกเด็กก่อนและสิ่งที่เราก็ต้องทำนะครับเสกมันกลับมาแค่นั้นอ่ะง่ายมากเลยอ้าวนึกว่าตัว F มันเป็นไนโตรเฮ้ยหัวร้อนเว้ยไม่คราวนี้เราจะไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงอีกแล้วยาโฮโว้ตึงไปเลยโว้หายใจเบาหายใจไปสิ่งสิ่งยืดนี่ไปพี่เลทำอะไรนี่โอ้ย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 ดื้ออุ้ยไอ้เดินเอ้ยอะไรข้างหน้าได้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 ยาโอ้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 เอ้ยติดในตัวดิอ้ายี่ทำไมฉันต้องเปลี่ยนนิสัยเป็นคนหัวร้อนเนี่ยนะเพราะเกมนี้คงไม่เกี่ยวหรอกมั้งไม่เกี่ยวหรอกมั้งไม่เกี่ยวหรอกมั้งยายโมเลยเว้ยตูมเปิดล่างเอาจริงโซเปอร์ไซยาโอ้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 ก็ได้โอ้เกือบตายแล้วปืนหนึ่งอืมโอ้ดูความไวซะก่อนดูความไวดูความไวที่ดีปูดูดูพุ่งจากสูงสู่เสียดฟ้ามาจบด้วยการชนต้นไม้มาจบด้วยการชนต้นเอ้ยไอ้รถตำรวจคันนั้นเราต้องแซงมันให้ได้เนี่ยแซงมันให้ได้วู้แซงไปแล้ว นี่อืมอืมโอ้ชนชนอ้าเฮ้ยเดี๋ยวกำลังจะเข้าอุโมงค์รถไฟแล้วยาโอ้เจยเออจิ เออเออเออทำแล้ว ออกมาแล้วโอ้ยไอ้รถตู้กันเมื่อกี้ เห็นไม่เห็นก็กลับไปย้อนดูได้นะครับ เห็นอย่างชัดเจนเลยไอ้คันสีเขียวมิ้นท์นั้น โย่ ว่าใจว้าวว้าวว้าววือหนูดูดูดูแล้วทำไมต้องทำเสียงด้วยเฮ้ยไอ้คันนี้มันแพ้แล้วเนี่ยอ้ามันชนะเรา กี่มันเป็นคันแรกเลยนะ มันเป็นเลเวลมันเป็นรถคันแรกที่เป็นรถฟรีเลยนะแต่ทำไมมันถึงชนะเราได้ ไม่จริงนะ เว้ยเนี่ยปัง บือตูดไม่แม่งก็เลยโอ้ว้าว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  อย่าใส่ในโต๊ะอ้าวอ้าวจะชนจะตายไป ใส่ในโต๊ะไปเลย ใส่ในตัดไปเลยเร่งเครื่องอย่างเต็มที่ยอโอ้โอ้ my god โอ้ my god อ้าโอ้กลับมาเหมือนเดิมแบบ easy อ้าวดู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  นี่แหละเหตุผล คิดว่าอย่าหาหาอะไรแผลงๆทำดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยทำไมต้องหาอะไรแผลงๆทำน่ะ ในในชีวิตจริงนะเลื่อยตัดไอ้ตรงนี้พาไปหมดแล้ว มือดืนโอ้ไวมากเลย ไวมากเลย คลิปนี้น่าจะไม่มีคนดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดเบสกดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ากดแบนนะครับ ผมจะทำสิ่งนี้ ผมจะทำสิ่งนี้แหละครับ ผมจะทำสิ่งนี้แหละครับ ไม่ใช่เพราะอะไรนะผมดีใจจนจะฆ่าตัวตายอ่ะ เอ๊ะล้อเล่น